ทำไงอ่ะโอเค
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ไฮอยู่นาคือเก่าเด้อครับมาบ้านปุ๋ยครับรับจ้างบ้านปุ๋ยสอบละร้อยของเล่นใหม่ครับของเล่นใหม่
เฮอจักหน่อยเฮอจักหน่อย มาเบิ่งหน้างานการปฏิบัติงานจริง <laughs> กับทฤษฎี
เอาเมื่อไร20 ลิตรก็พอ20 โล โอ้เห็นอยู่กับไอแล้ว
บ่เคยมุมบ่เฒ่า
โอ้ได้ได้ได้ว่านักว่านัก
เบิ่งเอาเด้อ
นี่ระดับสอง
ระดับ ปรับแต่ละระดับ สนใจติดต่อทีมงานได้เด้อ โอ้ย ตาถ้อยปุ๋ยได้ก็ได้ โอ้ยผู้ไทยว่าได้ใส่เสื้อแขนยาว มาติดตามผลงานกันเด้อ เกี่ยวข้าวปีนี้คือสิเป็นตั้งแต่ล้น เล่าเนาะ เจ้าภาพจัดหนัก ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ฮ้อนแดด